สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับมื้อนี้บ่าวต้นก็มาเฮ็ดคลิปเนาะครับพี่น้อง โดนแล้วครับบ่าวต้นบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อ มื้อนี้บ่าวต้นก็เอานกเขามาต่อครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 16 ครับ พากันหมานเลขบ่น้อครับมื้อนี้ เลขออกแล้วครับพี่น้อง พากันหมานบ่ มื้อนี้บ่าวต้นเอาเจ้าปืนกลออกมาครับมื้อนี้ เพิ่งเลิกงานครับ มาค่ำๆ แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง มาก็มาหมายเดิมๆ ครับ รถแล่นไปแล่นมาครับพี่น้อง บ่าวต้นก็เติบหนึ่งแล้วพี่น้อง บ่ได้เอานกออกมาต่อจักเทื่อครับ ตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่หมานรอบแรกๆ พุ้นละครับ มาครับ บ่าวต้นใส่นกไว้ทางพุ้นครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวต้นใส่ไว้พุ้นครับ สิมีนกกาเข้ามาใกล้บ่ล่ะครับพี่น้อง นกหยังวิ่งกายไปวะ ครับ ใส่ไว้ปลายๆ เลยครับ บินมาก็คือว่าเหยียบนะครับพี่น้อง ใส่แบบค้อนพิฆาตเลยครับ แบบบินมาแล้วบ่ต้องฟังคารมนะครับ ครับ ลมครับพี่น้อง อยู่ด้านหลังครับ กำลังเป็นฟ้าเป็นฝนมาครับ แหล่ปื้อแหล่ปื้อๆ มาครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาสิ 6 โมงแลงครับ ลุ้นไปนำกันครับ ยามค่ำครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ บ่มานะครับพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว นกก็บ่มาใกล้จักโตครับ มันครับ ยังอยู่ท่าเก่าอยู่ บ่มานะครับ บ่าวต้นก็สิขอตัวเมือก่อนล่ะครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องเพิ่นเขียนหยังไว้นี่ครับ อ่านมันนะครับ อ่านออกบ่ <laughs> ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวต้นก็มาหมายนี่นะครับ นำหมู่นี่ มาหมานครับมื้อนี้ ทำมาเล่นแล้วพี่น้องครับ สมองนกมาฝึกครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ มาครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่าวต้นมาแจ้งข่าวซื่อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้นนำ บ่าวต้นนำด้วยครับ เป็นบ่าวต้นก็บ่ค่อยมีเวลาเอาคลิปออกมาดอกครับ โดนๆ สิมีเทื่อหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ